บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาล ด้านขวาหมู่บ้านมีตลาด ถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียน ไปโรงเรียนกันทุกวัน บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อ ถัดไปเป็นธนาคาร ด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ ถัดไปเป็นสถานีตำรวจ ช่วยตรวจจับคนร้าย ให้ทุกคนได้ปลอดภัย บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ข้างซ้ายหมู่บ้านมีวัด ถัดไปเป็นโรงพยาบาล ด้านขวาหมู่บ้านมีตลาด ถัดไปเป็นโรงเรียน เด็กๆก็ขยันอ่านเขียน ไปโรงเรียนกันทุกวัน บ้านของฉันน่าอยู่ ในหมู่บ้านแสนสุขสันต์ ด้านหน้ามีร้านสะดวกซื้อ ถัดไปเป็นธนาคาร ด้านหลังเป็นสวนดอกไม้ ถัดไปเป็นสถานีตำรวจ ช่วยตรวจจับคนร้าย ให้ทุกคนได้ปลอดภัย
ค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่เด็กๆได้ฟังเพลงประกอบสถานที่รอบๆตัวของเด็กๆใช่ไหมคะ สถานที่ต่างๆทั้งหมดก็จะอยู่ในชุมชนหรือว่าใกล้บ้านเด็กๆนั่นเองค่ะ เด็กๆเตรียมใบงานขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆสังเกตดูเลยว่าสถานที่ที่ใกล้ตัวเด็กๆมีอะไรบ้างนะคะ แล้วคุณครูเมย์จะให้ทำอะไรนะคะ รูปภาพที่1ค่ะ ก็จะเป็นห้องสมุดนะคะ เอ๊ะ ห้องสมุดอยู่ที่ไหนเอ่ย อยู่ในโรงเรียนใช่ไหมคะ ภาพถัดมาค่ะ เป็นภาพของสวนสัตว์ เอ๊ะ สวนสัตว์อยู่ที่ไหนนะ เด็กๆเคยไปเที่ยวสวนสัตว์กันใช่ไหมคะอยู่ในชุมชนนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้นะคะ ต่อมาค่ะ ภาพของอะไรเอ่ย ห้องนอนนะคะ ห้องนอนอยู่ที่ไหนคะ ก็จะอยู่ในบ้านของเด็กๆนั่นเอง แล้วก็ภาพถัดมาค่ะ เด็กๆสังเกตรูปภาพซิว่าภาพนี้เป็นภาพเกี่ยวกับอะไร แล้วอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ ภาพนี้จะเป็นภาพของสนามเด็กเล่น เพราะว่ามีเครื่องเล่นเยอะแยะเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ สนามเด็กเล่นอยู่ที่ไหนบ้างเอ่ย อยู่ในโรงเรียน อยู่ในสวนสาธารณะนะคะ ทั้ง4รูปภาพนี้นะคะ เด็กๆระบายสีให้คุณครูเมย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยค่ะ ก็จะเริ่มที่รูปของวัดค่ะ วัดก็จะมีทุกแห่ง แล้วก็มีหลายแห่งเลยนะคะ อยู่ใกล้ๆบ้านของเด็กๆ แล้วก็อยู่ในชุมชนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นภาพของโรงพยาบาลค่ะเด็กๆ เอ๊ะ โรงพยาบาลไว้ทำอะไรเอ่ย เอาไว้เวลาเราเจ็บป่วยใช่ไหมคะ เราก็จะไปโรงพยาบาลกันค่ะ จากนั้นภาพถัดมานะคะ เป็นภาพอะไรคะเด็กๆคะ มีของต่างๆขายเยอะแยะมากมายเลย ก็คือตลาดนั่นเองค่ะ เด็กๆก็จะไปซื้อของกินของใช้กันที่ตลาดกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ภาพถัดมาก็จะเป็นภาพของสถานีตำรวจนะคะ เป็นที่ทำงานของตำรวจนั่นเอง ไว้จับคนร้ายคนที่ทำตัวไม่ดีนะคะ แล้วก็ภาพนี้ก็คือเป็นภาพเกี่ยวกับอะไรนะ เด็กๆสังเกตดูสิคะ เป็นภาพของบ้านนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพให้คุณครูเมย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูสถานที่ต่อไปกันเลยค่ะ เด็กๆคะดูรูปภาพเลยค่ะ รูปภาพแรก คืออะไรเอ่ย เด็กๆเห็นไหมคะว่ากำลังมีนักเรียนรับถาดอาหารใช่ไหมคะ จากคุณครู เราก็จะเรียกว่าโรงอาหาร เอ๊ะ โรงอาหารเด็กๆจะเห็นว่ามีอยู่ที่ไหนนะ ก็อยู่ในโรงเรียนนั่นเองค่ะ ภาพถัดมาค่ะ ก็คือห้องครัวนะคะ เอาไว้ทำอะไรเอ่ย เอาไว้สำหรับทำอาหารให้เด็กๆได้รับประทานกันนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ห้องครัวมีที่ไหนบ้างนะ ห้องครัวก็จะอยู่ที่บ้านของเรานะคะ แล้วก็ที่โรงเรียนก็มีห้องครัวเช่นกันค่ะ เอาไว้ประกอบอาหารให้เด็กๆได้รับประทานกันนะคะ ภาพถัดมาค่ะ ก็จะเป็นภาพของอะไรเอ่ย มีเด็กๆกำลังนั่งโต๊ะเขียนหนังสือ แล้วมีคุณครูกำลังสอนหนังสืออยู่ เราเรียกว่าห้องเรียนนั่นเองนะคะ เอาไว้สำหรับให้เด็กๆเรียนหนังสือ ห้องเรียนอยู่ที่ไหนเอ่ย ก็อยู่ในโรงเรียนใช่เลยค่ะเด็กๆ ภาพต่อมาค่ะ เป็นภาพของอะไรนะ การเข้าห้องน้ำใช่ไหมคะ เห็นไหมคะเด็กๆขาภาพนี้เด็กๆเขามาต่อแถวเข้าห้องน้ำอย่างเป็นระเบียบกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตว่าห้องน้ำมีอยู่ที่ไหนบ้าง ห้องน้ำก็จะมีตั้งแต่ที่บ้านของเรานะคะ ที่โรงเรียน แล้วก็ห้องน้ำตามที่สาธารณะต่างๆ นั่นเองค่ะเด็กๆขาสรุปว่าห้องน้ำก็จะมีทุกที่ทุกแห่งเลยนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้คุณครูเมย์กันด้วยนะคะ สถานที่ต่างๆ รอบตัวของเด็กๆ ที่คุณครูเมย์ได้ให้เด็กๆได้ดูไปแล้วนะคะ แล้วเด็กๆระบายสีเสร็จแล้ว ให้คุณแม่คุณพ่อหรือว่าพี่ช่วยตัดนะคะ ตามเส้นประกรอบสี่เหลี่ยมนี้ ให้คุณครูเมย์แล้วเราก็จะมาใช้รูปภาพต่างๆ เหล่านี้กันอีกครั้งในวันศุกร์วันที่เราจะมาเรียนซูมกับคุณครูเมย์กันค่ะ เมื่อเด็กๆระบายสีรูปภาพสถานที่ต่างๆ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ตัดนะคะ ตามรอยเส้นประเป็นกรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นค่ะให้เด็กๆนะคะ หาไม้นะคะ หลอดก็ได้หรือว่าตะเกียบเหมือนอย่างของคุณครูเมย์เลยนะคะนำมาแปะเลยค่ะ ให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ต่อรูปภาพต่อไม้ตะเกียบ1อันนะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆแปะเสร็จแล้วก็ไปแปะรูปถัดไปกันเลยค่ะนะคะ เด็กๆเอารูปภาพที่เราระบายสีเสร็จแล้วตัดนะคะ ให้ตรงกรอบแล้วก็นำไม้ตะเกียบมาปะติดแบบนี้นะคะ เด็กๆปะติดให้ครบเลยนะคะ สถานที่มีตลาดนะคะ มีวัด มีโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็มีสถานีตำรวจนะคะ ตามที่คุณครูเมย์ให้เลยนะคะ แปะเสร็จแล้วเด็กๆเก็บไว้นะคะ แล้ววันศุกร์นะคะ เด็กๆขาใช้นะคะ ผลงานเด็กๆนะคะ เมื่อคุณครูเมย์สอนซูม เราก็จะนำมาใช้กันนะคะ เป็นกิจกรรมที่เด็กๆจะต้องทำพร้อมกับคุณครูเมย์นะคะสำหรับวันนี้คุณครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ